วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้กันดีกว่าค่ะ ทำง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า
ขั้นตอนแรกนะคะ ถ่ายคลิปพื้นหลังไว้แบบนี้แป๊บนึงก่อนค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆถ่ายทำตามนี้นะคะ หิวจังเลยอะ่ะ เดี๋ยวขอไปหาอะไรกินในตู้เย็นแป๊บนึงนะ เสร็จแล้วเพื่อนๆถ่ายทำตามนี้เลยจ้า ขนม เอายัง เริ่ม โอ้ ได้ขนมมาเต็มเลย เพื่อนๆกินด้วยกันไหมคะ
ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์เพื่อไปตัดคลิปพื้นหลังก่อนค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกดที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉากค่ะ หลังจากนั้นเลื่อนเคอร์เซอร์ไปหาจุดเริ่มต้นของคลิปค่ะ อยากให้คลิปเริ่มต้นตรงไหน ก็เลื่อนไปตรงนั้นเลยค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกดแบ่งฉากค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เราเดินชนประตูตู้เย็นค่ะ แนะนำว่าชนแล้วกดหยุดเลยค่ะ ไม่ต้องทิ้งไว้นาน ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกดที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉากค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เรากำลังจะกระโดดออกจากตู้เย็นค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกดแบ่งฉากค่ะ ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ ตัดคลิปเสร็จแล้วไปกดค้างที่คลิปที่สองค่ะ แล้วลากไปไว้ด้านหน้า จากนั้นไปดูรอยต่อระหว่างคลิปที่หนึ่งกับคลิปที่สองค่ะ กดเลยค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชัน Mix กดเลยค่ะ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูก ตอนนี้เราได้ตัวหายเข้าไปในตู้เย็นแล้วนะคะ ต่อมาเราจะไปทำให้ตัวออกจากตู้เย็นโดยที่ไม่ต้องเปิดประตูกันค่ะ จิ้มที่คลิปที่เราหิ้วขนมออกจากตู้เย็นกันค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชันภาพซ้อน คลิปจะลงมาอยู่ด้านล่าง กดค้างแล้วลากไปอยู่ใต้คลิปพื้นหลังเลยค่ะ ลากให้เยื้องถอยหลังมาหน่อยนึงนะคะ อยากให้เราอยู่ในตู้เย็นนานขนาดไหนเลือกเอาเลยค่ะ แต่อย่านานมากนะคะ เดี๋ยวคนปัดคลิปเราทิ้ง ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชัน Mask เลือกที่วงกลมค่ะ กดลูกศรตรงนี้เพื่อเบลอความคมชัดด้วยค่ะ เสร็จแล้วใช้นิ้วสองนิ้ว กดค้างที่วงกลมสีเหลืองแล้วบีบให้เล็กที่สุดเลยค่ะ เลื่อนวงกลมไปไว้ตรงส่วนหัวนะคะ จากนั้นกดฟังก์ชัน Keyframe ค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าเล็กน้อย ไม่ต้องเยอะนะคะ แค่นิดเดียว เอาแค่ส่วนที่ไม่เกินเรากระโดดออกมาจากตู้เย็น จากนั้นขยายวงกลมสีเหลืองให้ใหญ่ขึ้นค่ะ ปรับความเบลอตามความเหมาะสม เลื่อนเคอร์เซอร์ไปอีกเล็กน้อยค่ะ ขยายวงกลมให้ใหญ่ออกไปคลุมตัวเราเลยค่ะ อย่าลืมเลื่อนลูกศรทำให้ตัวเราคมชัดด้วยนะคะ เสร็จแล้วกดตรงนี้เลยค่ะ กดเครื่องหมายถูกค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ